สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำสรุปโค้งสุดท้ายมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยจ้า แนวทางนี้เพิ่นบอกว่า2ตัวบนเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่ง2ตัวเทิงเพิ่นพี่น้อง งวดที่แล้วเขา78เนาะจ้ะ งวดนี้มาตามต่อค่ะพี่น้องเพิ่นให้มาแคปหน้าจอเลยจ้ะ ผู้ใดมักได้แนวทางของอาจารย์สำเริงลางพี่น้องย้ายไพ่ไปหาคนมาให้จนพอพี่น้องเบิ่งให้จบคลิปค่ะพี่น้องคะสิได้รวยๆปังๆ2ตัวล่างอันนี้แคปหน้าจอเลยพี่น้องยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มเลยเนาะค่ะ หามาให้จนได้ทุกอย่างพี่น้องค่ะพยายไพศรีพยายามซ้ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะมาแล้วมื้อนี้อย่าลืมค่ากาแฟยายไพศรีเด้อจ้ะพี่น้อง สิได้มีแฮงพี่น้องก็สิได้เฮงๆปังๆเนาะจ้ะมาเบิ่งแนวทางของแอดบักหำหน่อยจ้ะสายตรงถ้าไม่มาต้องถ้าไม่มาไม่ต้องกลับประสัน327 237พี่น้องจ้ะ27กับ37มักกะจวด27นี่คือแนวทางสั่งคนกี่ตัวเด้อพี่น้อง50ซื้อจวดจาดบ่ได้จวดจาดมัน27ตัวเดียวก็ได้แนวทางของแอดบักหำหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวาสันพี่น้องคะเป็นแนวทางปากกาสองสีพี่น้องรอพี่น้อง เน้นมาแล้วงวดที่แล้วเขา78เนาะจ้างวดนี้02 12 702 812สำหรับแนวทางของ ปากกาสองสีพี่น้องมาแล้วเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องคะเป็นแนวทางตำไทยเนาะจ้ะเอาชุดเน้นเลยพี่น้องเน้น58 79 71 23 13 279 758 071 671ตำไทยพี่น้องมักกระจวดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง วัดป่าสาย2สูตรนี่เขาเด้อพี่น้องงวดที่แล้วเข้า78งวดนี้85 14 17กัน75มักกะจวดจาดฟาดบึมน้ำเพลินเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวิ่งสาย วิ่งสาย2เนาะพี่น้องเนาะสาย2ของแท้ว่าสันอันนี้พี่ตูนลงของแท้ได้พี่น้องวิ่ง7มาได้บนรางวิ่งสาย2สาย1มาบ่าย 2:30 เนาะค่ะอันนี้คือสาย2ของพี่ตูนเนาะจ้าเอามากระจวดจาดน้ำเพลินค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้ของแอดนาบ่มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ2ตัวล่างแอดนาไม่มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่ารวยล้นฟ้า 937 749 439 374 2ตัว 73 37 39 43 49 63 64 74 76 69และ97ว่าซั่นพี่น้องมักตัวใดกะพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ จวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเตยเสนาวาสันพี่น้อง วิ่งเด่นอยู่ที่7และ0วิ่งลูดเนาะจ้ะฟาด74 75 76ลอง04 05และ06มักศูนย์ใดกับจวดจาดน้ำเพลินค่ะพี่น้องแต่05คือสิเตะบ่ได้เนาะพี่น้องก็06งวดนี้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนโคราชพี่น้องคนโคราชเด่นมากอยู่ที่0และ0กับ3ล่อง2พี่น้อง มาเบิงเพิ่นไห้มาจ้ะ เด่นมากๆ50 60 70 80 53 63 73 83ตัวกันแคปหน้าจออันนี้คือแนวทาง2ตัวบนอย่างเดียวคนโคราชเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณาถ้าศูนย์มาพี่น้องข้าเจ้าให้2มาหลักหน่วย02ค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็6เนาะค่ะเนาะ60หน้าจวดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนแอดแสงเดือนเนาะค่ะแอดแสงเดือนบอกว่า05 07 71 61 81และ51มักตัวใดกะพิจารณานำเพิ่นใดค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง ชีวิตนี้ยังมีความหวังคนสีเกตหน่วยบนตัวเดียวอยู่ที่2 62พี่น้องยายไพกันยังฟาดตัวเก่าเนาะค่ะ62 72เท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเพิ่นให้หน่วยบนมาจังสี่62 72เนาะค่ะเนาะ เอาจวดจาดค่ะพี่น้องซ้ำนี่แหละยายไพ่เว้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิงค่ะแนวทางของอัน แอดวีและโยข้างบนวิ่งหดกับเก่า <laughs> วิ่งหดว่าซั่น6กับเก่าคู่โต๊ดบน69เนาะค่ะ269 869 609 016 69 09 16ข้างล่างเด่น0กับ6พี่น้อง30 60และ90ลูด0ไปกับ0อะไรดี30ของ เพิ่นฟัน30เนาะค่ะเนาะ30ของอัน พี่ปุ้ยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสายด่วนสายด่วนสสุพรรณเนาะค่ะ0305 28 32 83 86เด่น8กับ3วาสันพี่น้องสายด่วนสสุพรรณเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางขนมปักกิ่งเด่นฟัน7ล่อง2แคปหน้าจอยายไพ่อ่านให้แต่โต2โตเนาะจ้ะ79 70 71 72 29 20 21 22พี่น้องมัก2หนังกระจวดเนาะค่ะพิจารณานำเพลินได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสอหน้าหินวสัน957 857 95 97 57และ42มักตัวใดกระจวดจาดฟาดบึมน้ำเพลินได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าไปบักอย่างเร็วเนาะพี่น้องเพื่อนไห้มาเพื่อนว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง ไม่พลาดแน่นอนศูนย์ ทำสูตรเองนักเลงพอจวดเองว่าสั่น006 007 008 506 507 508 606 607 608พี่น้องศูนย์มาแน่นอน ผู้ใดเขาเจ้าก็ฟัน6กับ2พี่น้องว่าจังใดจวดจาดฟาดบึ้มค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของพี่หมื่นบุพเพสันนิวาสเนาะจ้าพี่หมื่นไห้มาพี่หมื่นบอกว่าฟาดเน้น42เน้น43ฟาด2หาเด่น3หา จวดจาด38 106และ697มักตัวใดกะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาแล้วค่ะพี่น้อง2ตัวล่างแอดสำเริงแง่ไพ่สีหางวดที่แล้วหาบ่พออันนี้บ่ต้องกลับพี่น้องจ้าของแอดสำเริงเนาะค่ะ22 25 92และ95มักตัวใดจวด2ตัวล่างแอดสำเริงเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับขาดล่างมาก่อนงวดที่แล้วดับ3เอาอยู่งวดนี้ดับ6ล่างค่ะพี่น้องแนวทางดับขาดล่างคือดับ6ล่างเนาะค่ะงวดนี้เนาะ6ขึ้นเทิงก็ได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนเด่น4กับ7 1 7 2 7 5 7 2 1 7 9 1 7 0 2 7และ2 5 7มักตัวใดกะพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดหนูน้ำเนาะจ้าหน่วย10หน่วยล่างพี่น้อง10หน่วยล่างแต้ม10หน่วยล่างว่าสั่นงวดที่แล้วเข้าศูนย์เนาะจ้ะงวดนี้578 578พี่น้องแต้ม10หน่วยล่างเนาะค่ะ05อ่ะพิจารณาได้พี่น้องแต้ม10หน่วยล่างเนาะค่ะพิจารณาได้สำหรับแนวทางของแอดหนูน้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขดับของพี่ตูนเนาะจ้ะดับ4บนดับ5ล่างเนาะค่ะเนาะดับถืองวดเด้อพี่น้อง16กันยา23เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นขอมาพี่น้อง แม่น้องนโมมาละบ่ว่าซั่นพี่น้องมาละจ้า27127หลูด2แม่น้องนโมเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเงินเทวดาของ AJP เนาะค่ะ869 69 860 60ข้างล่าง63กับ61มักตัวใดกะพิจารณาได้ค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอามาแล้วพี่น้องอันนี้เป็นแนวทางตำไทยเนาะค่ะมักกะจวดจาดน้ำเพลินว่าสั่นงวดที่แล้วเพิ่นเข่าเนาะจ้ะงวดนี้แคปหน้าจอยายไพ่อ่านแต่2ตัวให้เนาะค่ะ97 79 71 57 59 51 37 39 31และ77ธกสออกเบิ่นไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ77ไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะจากแนวทางธกสออกไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดลูกชิ้นว่าสั่นเด่นมาได้บนล่างเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ 567 แนวทางเลขวิ่งแอดลูกชิ้นเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า 100 บนว่าซั่น 100 บนเพิ่นให้มา 10 หน่วยว่าซั่น 100 บนเพิ่นนะ หลัก 10 3 5 7 หลักหน่วย 2 กับ 5 มักตัวใดก็เอาไปพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสายด่าน บ่แม่นสายด่วน 78 785 เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแคปหน้าจอ สองตัวบนล่าง สองตัวบนเพิ่นเนาะค่ะ พิจารณาได้พี่น้อง ยายไพศรีไปบักอย่างเร็ว ย้านพี่น้องบ่ทันเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดหวังข้างล่างเด่น 8 กับ 2 8 กับ 2 จะมาด้วยกันได้ไง ในเมื่อ 8 ดับล่าง 2 2 ตัวเดียว จวดจาดไปโลดพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายด้วยสรุปโค้งสุดท้ายแอดฟินนิกเนาะค่ะ เด่น 9 ฟัน 92 93 และ 94 ที่แน่ๆ แล้วคือ 94 ว่าซั่น สำหรับแนวทางของแอดฟินนิกเนาะค่ะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า